สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของ ดวงโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงนะครับเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Star The Star แปลว่าความหวังการเติมเต็มหรือในเรื่องของการที่ตัวคุณเองสามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานกับในเรื่องของความเป็น toxic ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ดีขึ้นมีการ balance สมดุลนะครับในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของความหวังสิ่งต่างๆที่จะ ผ่านไปแล้วไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเอาพูดง่ายๆคือเรากำลังจะมีการหลุดพ้นจากความทุกข์ปัญหาสิ่งต่างๆแล้วเราจะมีหนทางในสิ่งที่ดีขึ้นมีกำลังใจนะครับกับการก้าวไปสู่สิ่งที่ดีการตอบรับการตอบโจทย์กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับกับในเรื่องของบุคคลรอบข้างอะไรแบบเนี้ยจะค่อนข้างดีขึ้นนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาของคุณจะค่อยๆคลี่คลายแก้ไขปัญหาแล้วก็มีความหวังใหม่ๆที่ทำให้ตัวเรานั้นสามารถที่จะไปในทิศทางที่ดีประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่ The Star มันคือความหวังที่เราจะได้โอกาสนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวทำให้เรามีโอกาสดีๆนะครับได้ความหวังดีๆได้รับการปลดล็อกปลดปล่อยในสิ่งต่างๆที่มันเป็นแบบความเป็น negative เพื่อให้เราได้สิ่งที่ดีกว่ากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้ตัวคุณเองสามารถที่จะมีโอกาสในเรื่องของการเติบโตการพัฒนานะครับกับในเรื่องของความรู้สึกกับการที่เราอยากจะมี passion การมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะครับบริหารจัดการในเรื่องของการงานได้โอเคขึ้นดีขึ้นเลยนะครับเป็นไพ่ใบนี้ราชินีถือไม้ราชินีถือไม้คือเราค่อนข้างดูควบคุมสถานการณ์นะครับในเรื่องการงานได้ดีขึ้นสามารถที่จะมีการควบคุมในเรื่องของบริวารแล้วก็ลูกน้องนะครับได้ดีขึ้นสามารถที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าไพ่ราชินีถือไม้มานะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดูโดดเด่นแล้วก็ดูเหมือนกับมี passion ที่ดีและควบคุมสถานการณ์บริหารจัดการนะครับในเรื่องของ การงานได้ดีมากขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเนาะใครที่กำลังรอคอยนะครับบางสิ่งบางอย่างกับการพัฒนาการเติบโตแบบเนี้ยมันจะไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สำเร็จได้ด้วยเพราะว่าอะไรครับสองไม้มันคือการอดทนการรอคอยหรือว่าการที่เราอยากจะให้มันเติบโตและพัฒนามันก็จะมีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเพราะว่าอะไรครับสองไม้กับราชินีถือไม้มาสามารถทำให้การงานของคุณนั้นเติบโตไปในทิศทางที่ดีและประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนานะครับมันก็จะมีความ success ได้สำเร็จได้แล้วก็ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นและยังไม่หมดนะครับไพ่น่ะยังขึ้นใบนี้อีก สี่ไม้คือการงานของคุณค่อนข้างดูดีแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยมีความมั่นคงในเรื่องการงานด้วยนะครับมีการมั่นคงอีกต่างหากเหมือนเราคิดอะไรทำอะไรจัดการอะไรมันก็จะสำเร็จได้ดีนะครับเพราะว่าตัวคุณเองมีความพยายามอยู่แล้วกับกับการงานเอาจริงเอาจังอยู่แล้วนะครับหรือเราสามารถที่จะควบคุมบริหารจัดการได้ในหลายๆแบบที่ทำให้ตัวเรานั้นมีโอกาสดีๆที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ถูกไหมครับแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะ สี่ไม้มันคือความสำเร็จสี่ไม้มันคือข่าวดีสี่ไม้มันคือแบบสิ่งที่เราทำแล้วมันมั่นคงขึ้นนะครับมันสถาพรมากขึ้นมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือพูดง่ายๆเราอาจจะมีการเติบโตการพัฒนาในสายงานของเราที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันเหมือนเราทำอะไรแล้วมันมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วเราก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นมันประสบความสำเร็จได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าอะไรครับเราบริหารจัดการได้นะครับแล้วก็มีแนวความคิดนะครับในความเป็นผู้นำในเรื่องของความเป็น leader นะครับอันนี้ชาวสิงห์มีในสัญชาตญาณของคุณอยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะโดดเด่นและเป็นผู้นำได้ดีมากๆสามารถที่จะควบคุมอะไรหลายๆอย่างได้ดีนะครับทำที่ในเรื่องของงานปฏิบัติแล้วก็ในเรื่องของทฤษฎีคุณทำได้ทุกอย่างสำหรับชาวสิงห์เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยการอดทนการรอคอยที่เรากำลังจะรอคอยความสำเร็จกำลังจะมาถึงตัวคุณเองแล้วนะครับนี่คือความสำเร็จที่คุณรอคอยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารบางครั้งอาจจะแบบติดต่อสื่อสารแบบไวเกินไปรีบเกินไปเร่งเกินไปมันอาจจะทำให้เราตกหล่นในเรื่องของรายละเอียดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่มากหรอกแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนปะทะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับคนในที่ทำงานบ้างเล็กๆไม่ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่โตแต่มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องแบบพยายามปรับและเคลียร์กันสักนิดนึงอย่าพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยจะโคจรกลุ่มกันอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนานะครับมันอาจจะทำให้ตัวเราค่อนข้างมีทัศนคติมีความคิดต่างๆอาจจะดูใจร้อนเกินไปหุนหันพลันแล่นเกินไปอยากจะทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จนะครับแบบว่า บางครั้งอ่ะเราก็แบบเหมือนคิดอะไรทำอะไรมันดูว่องไวเกินไปแล้วมันอาจจะทำให้ บุคคลอื่นอาจจะได้รับความกดดันถูกไหมครับแล้วเราก็เลยมีปัญหากันได้บ้างอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามเคลียร์ใจกันนิดนึงเนาะอย่างที่บอกไปก็คือไพ่อ่า The Star มาแก้แล้วแปลว่าเราสามารถที่จะเคลียร์กันได้ปรับได้นะครับจูนกันได้เพราะเรามีโอกาสที่เราจะมีความสำเร็จอยู่แล้วให้เราอดทนรอคอยนะครับยังไงความสำเร็จมันก็เข้าข้างคุณอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราต้องทำงานต้องละเอียดต้องรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับคือผมไม่ได้ว่าคุณเป็นคนไม่ละเอียดไม่รอบคอบเนาะแต่แปลว่าเราอาจจะคาดหวังกับความสำเร็จเยอะจนเกินไปจนอาจจะทำให้มันมีจุดอ่อนบ้างในบางครั้งที่ทำให้เราอาจจะมีผิดพลาดต้องปรับต้องแก้ไขสักนิดหนึ่งเนาะมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนและอยากจะบอกเล็กน้อยนะครับยังไงคุณก็มีโอกาสสำเร็จได้ในเรื่องการงานดังนั้นไม่ต้องรีบเกินไปถ้าอดทนได้รอคอยได้มันก็จะมีโอกาสดีๆส่วนใครที่กำลังรอคอยนะครับในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะงานแดนไกลเหรอหรือในเรื่องของการที่อยากจะไปทำงานนะครับหรือว่าอยากจะไปทำงานในต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะไรแบบนี้หรืออาจจะมีการเดินทางไกลไปสัมมนานะครับในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีโอกาสด้วยเช่นกันมีไพ่ The World มา The World มันคือการเดินทางไกลหมายถึงการเดินทางไกลในลักษณะที่ว่า เราอาจจะไปดูงานถูกไหมครับต่างประเทศอย่างเงี้ยหรือไปทำงานต่างประเทศหรืออาจจะต้องไปประจำการนะครับในสาขาต่างจังหวัดที่อาจจะดูไกลๆสักนิดนึงอะไรแบบเนี้ยมันต้องออกพื้นที่ออกทำอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางตรงนั้นและมีการเปลี่ยนแปลง transformation นะครับในหลายๆสิ่งเพื่อจะได้เกิดความมั่นคงแล้วก็ความเป็น สำเร็จนะครับกับในเรื่องการงานแบบนี้เป็นต้นเนาะก็โอเคไม่เป็นไรนะครับยังไงมันก็คือความสำเร็จในสิ่งที่เราจะได้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์เพื่อเราจะได้เติบโตและ transformation ไปในทิศทางที่ดีเพื่อเราได้รับผลตอบรับตอบโจทย์กับในเรื่องของทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณอาจจะต้องพยายามปรับกลยุทธ์ปรับวิธีการแนวความคิดอีกนิดนึงเนาะ Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords เนี่ยนะครับมาพร้อมกับไพ่ Eight of Cups บางครั้งเราก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นเพราะเราอยากจะเติบโตเราอยากจะพัฒนาบางครั้งเราอาจจะมีกลยุทธ์การคิดการตัดสินใจที่เราอยากจะละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่ออยากจะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่นะครับเพื่อความมั่นคงของการงานนะครับมั่นคงในเรื่องของ การเงินของเราในอนาคตข้างหน้าเราก็เลยอยากจะละทิ้งสิ่งต่างๆเพื่ออยากจะไปเริ่มต้นกับในเรื่องของสิ่งดีๆนะครับกับในเรื่องของการ transformation ในทิศทางที่ดีอย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะไปประจำการในต่างจังหวัดบ้างไปประจำการในเรื่องของต่างประเทศบ้างเนาะมันก็เป็นไพ่ที่สอดคล้องกับไพ่ The World นั่นแหละนะครับการละทิ้งสิ่งต่างๆและใช้ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการมีกลยุทธ์ต่างๆเพื่ออยากจะมีการเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่สำเร็จและ successful ได้มากกว่าแบบนี้เป็นต้นมันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับมันคือการที่เราอาจจะมีการโยกย้ายการปรับตำแหน่งไปสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับแต่มันอาจจะยังไม่คุ้นชินกับสิ่งที่คุณอยากจะเป็นอยากจะไปหรืออยากจะได้อันนี้ก็ต้องค่อยๆประคับประคองไปอย่างน้อยนะครับเปิดโลกนะครับ เปิดโอกาสให้กับตัวเองเพื่อเราจะได้ประคับประคองไปในทิศทางที่ดีและมีโอกาสที่เราจะมีความสุขความสมหวังนะครับกับในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จดีขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ตอบรับกับสิ่งที่เรากำลังอยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะได้และทำให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้นนะครับก็ประคับประคองไปเด็กถือถ้วยมองโลกในแง่ดีมากๆและเราจะได้โอกาสดีๆและยังมีพันธมิตรที่ดีคอยช่วยเหลือนะครับแบ่งเบาความรู้สึกให้กับตัวเราเองได้บ้างอาจจะได้รับการแบบ ตอบรับปลอบใจปลอบโยนจาก คนรอบข้างที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของคุณนะครับมีไพ่ใบนี้ อัศวินถือเหรียญนะครับกับไพ่สิบเหรียญเนาะโอโอเคเลยการเงินของคุณจะค่อยๆต่อยอดและพัฒนาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายคุณจะได้ความความมั่นคงในเรื่องการเงินนะครับการงานพัฒนาเติบโตดีแล้วการเงินก็ค่อยๆเติบโตพัฒนาดีขึ้นจนถึงไพ่สิบเหรียญเลยทีเดียวดังนั้นบอกเลยนะครับว่าใครที่มีในเรื่องของการงานนะครับการลงทุนการทำการค้านะครับในเรื่องของกำไรกำไรจะค่อยๆเติบโตค่อยๆพัฒนาดีขึ้นเติบโตมากขึ้นจนถึงสิบเหรียญไปเลย advance สุดๆบอกไปเลยว่าการเงินคือแบบได้จับเงินล้านจับเงินสิบล้านจับเงิน และร้อยล้านก็ได้แล้วแต่ตัวคุณเลยนะครับมันจะเป็นอะไรในทิศทางที่ positive เติบโตและพัฒนาแบบก้าวกระโดดเต็มๆเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆดังนั้นบอกเลยว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ยินดีด้วยนะครับให้คุณค่อยๆโฟกัสไปตอนแรกอะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปก่อนอัศวินถือเหรียญน่ะมันไม่ได้แบบมาปุ๊บปั๊บแล้วดีได้สิบเหรียญแบบนั้นเลยมันจะค่อยๆไปเรื่อยๆถ้าเราเก็บสะสมนะครับไปเรื่อยๆมันก็จะเติบโตมันก็จะพัฒนาแล้วมันก็จะออกดอกออกผลนะครับทำให้ถึงสิบเหรียญเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้เราจับเงินก้อนใหญ่นะครับหรือได้โอกาสดีๆที่ทำให้การเงินของคุณนั้นเติบโตพัฒนาบางคนอาจจะ ขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ขายในเรื่องของคอนโดแล้วได้รับเงินก้อนเงินก้อนโตแบบนี้ก็ได้จะซื้อหรือจะขายก็มีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาดีทั้งคู่เลยนะครับก็ยินดีกับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ